พี่ชายเจอผู้เล่นที่โหดที่สุด
ไอ้นั่นตกไปได้ยังไงวะ
เฮ้ยชิ้นนี่มันจะทำอะไรกูเนี่ย
กูตกอีกแล้ว
หน้ามันโป
เอ๊ะ
มันโป หน้ามันโปไอ้มันโป
โอว้าออกไปเหรอ
เออ
Front man ไม่เห็นทำอะไรเลยวะไอ้เหี้ย
มันโปน้อง Front man มันเป็นเฮกมึงจะโปหามึงหรือไงวะหนึ่งหนึ่งกับไอ้โปเลย
กูนึกไม่เห็นด้วยเฮ้ย
ตรงนี้บอกกูด้วยนะกูดูละครแบบ ปิดตา
เฮ้ยไอ้ตัวมันวับ เฮ้ย ว้าดูนี่มันโปใส่กู กูโดนบินขึ้นข้างบน
กูได้ยินเสียงอะไรก็ไม่รู้อะ
กูแตกไอ้เหี้ยแม่งโปหาพ่อ
เสียงอะไรแบบ มันได้ตังค์กลับบ้านเลยโปโอ้โห
โอ้พี่แพ้โปอะน้อง